นี่เพิ่น
เลขเลขเก่าออกแน่ๆเลย
ฮะเลขเก่ายังไง
ก็เลขวันที่แล้วมันออกแปดสองใช่ไหม
เลขเลขเอองวดที่แล้วมันออกเท่าไหร่นะ
แปดสองหรือสองแปดนะ
สองแปด
ค่ะ
แปดสองมันจะออกอีกใช่ไหม
น่าจะออกอีก
ไม่รู้สิว่ามันจะออกอีกหรือเปล่ามันน่าจะออกอีกหรือเปล่าเนาะ
อันนี้เราเอาไว้คืน
นะฮะ อ๋อ ศูนย์สองแปดกว่านี้ศูนย์สองแปด มาแต่ไสเหรอครับนี่
หนูมาจาก
โอ้มาจากจันทบุรี ทางไหนมาจากจันทบุรีนี่มาจากจันทบุรีเนี่ยจัดจันทบุรี
มาเที่ยว
นะมาเที่ยวมาเที่ยวงานช้างหรือเปล่าครับ โอ้อย่าลืมเที่ยวงานช้างด้วยนะ <laughs> มาจากจันทบุรีมาหาญาตินะมาหาแม่ก็เลยแวะมาขอโชคขอลาภเผื่อได้เลขกลับบ้านเผื่อได้เลข เผื่อนำโชคเผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ เอาล่ะเพิ่นมาจุดยังว่าเลขแปลกๆก็
ฮะเลข
มันจะออกแปลกๆใช่ไหมงวดนี้
อ๋อเห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นอืม
ก็ถ้ามันแปลกๆมันก็ต้องเป็นเลขเก่าอะเนาะ <laughs> ใช่
อืมเลขเก่าเลขเก่าไม่แน่ เนาะไม่แน่เหมือนกันนะเลขเก่า
<laughs> ค่ะ
วันนี้วันนี้ก็คือ เมื่อกี้เนี่ยได้เลขศูนย์
ศูนย์สองแปด
สองแปดสวยไหม
เออหนูก็ว่ามันสวยนะ
สวยเนาะ
รู้สึกว่า
มันมันเลขแปลกๆใช่ไหมมันเลขแปดมันเลขตัวเก่าตัวเดิม
เออ ใช่เลขเก่า
อ่า โอเคครับมาจากจันทบุรีเนาะ
ค่ะ จ้ะ <laughs> ดังคราวนี้แหละ
โอ้มาจากจันทบุรีอะ เออ
<laughs> ดังคราวนี้แหละ
เออนี่ยายฮะ
ครั้งแรกในชีวิต
เอาครั้งแรกเลยเคยขอไหม
เออไม่เคย
ไม่เคยขอแบบนี้
แม่เขาบอกหนูก็เลยแบบแม่จอดรถก็ได้เดี๋ยวลองมาขอดู
อ๋
จริงๆแล้วไม่เคย
อ คนที่อะไรแบบครั้งแรกมันจะ มันจะถูกนะไม่แน่เหมือนกัน
ล่ะ หนูไม่รู้หนูไม่เคยเลย
ไม่แน่ ไม่งวดนี้ไม่ถูกเนี่ยตามต่อเลยนะไอ้ศูนย์สองแปดเนี่ย
ใช่ไหม
ตามงวดหน้าต่อเลย
อืม
อืม สาธุสาธุขอให้ถูกนะครับ
โอ้ ยให้ขอให้ถูกเนาะ <laughs> ถูกนี้ดังแน่เลย
<laughs> ขอให้ถูก เออ อ่า เอาโอเคครับ
ครั้งแรกในชีวิต
นี่ยายยายคุณแม่ใช่ไหมเนี่ย
จ้าแม่หนูค่ะ
นี่คุณแม่นะ อ๋อคุณแม่ให้ให้มา
แม่เขา บอกว่างวดที่แล้วแม่มาเห็นสองแปดใช่ไหมแล้วแม่ไม่ซื้อ
อืม อ๋อสองแปดไม่ซื้อ
เออพอดีหนูมาจากจันทร์เมื่อเช้าก็เลย
ครับ
พาผ่านมาแม่ก็เลยว่าแวะดูไหมเออแวะดูก็แวะดู
อืม ครับ
แล้วทำไม
อืม
มาได้สองแปดอีกเนี่ย
<laughs> อ๋อบังเอิญนี่
อ๋อ
แล้วท่านจะให้สองแปดหรือเปล่า
ใช่ไหม
ศูนย์สองแปดใช่ไหม
อือหือศูนย์สองแปดจริงๆนะ
ไม่เนี่ยอย่าลืมตัดเอาเด้อ
แม่ลองซื้อดูไหม ก็ไม่ไม่เคยจริงๆหนูไม่เคย
ไม่ไม่เคยไม่เคยมาขอไม่เคยซื้อเคยซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยซื้อหวยไหม
เคยซื้อแต่ว่าไม่เคยมาขอแบบนี้นะพูดถึงว่าไม่เคยเจอแบบเนี้ย
อ๋อ ไม่เคยมาขอไม่เคยไม่เคยไม่
โอ้
แบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขออะไรที่ไหนยังไง
ไม่เคยเจอแบบนี้เนี่ยที่แบบเขา
อ่า อ๋ออ๋อฮะอ๋ออ๋ออ๋อ
ขอแบบ แบบเนี้ยนะ
แต่ว่าเคยฝัน
อ๋อฝัน
เวลาซื้อหวยซื้ออะไรเนี่ยซื้อจากความฝันหรือซื้อจากอะไร
ส่วนมากจะฝันเนาะ
ซื้อน่าจะฝัน
อุ้ยหนูฝันได้สองงวดมาติดแล้วนะแต่ไม่ได้ซื้อหวย
เหรอ อ้าวทำไมไม่ซื้ออ่ะ
งวดที่แล้วอะไรนะ เต็มเต็มเลยเลขรถทะเบียนรถอะไรนะ
อืมเจนองหนึ่งเหรอ
เฮ้ยหกเจ็ดหนึ่งไหม
อ๋อเรื่องว่านี้ได้ฝันอ่ะ
โอ้ยเจ็ดหกหนึ่งโอ้เลขรถที่บ้าน
อ่า
แล้วงวดก่อนก็ทะเบียนบ้านสามแปด
นั่นไงคนมีโชคอยู่ตรงหน้านี่เอง
อ๋อแล้วก็ อะไรอีกนะ มันออก เลขรถเลขบ้านอยู่อย่างนั้นแหละเจ็ดแปดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับเอองวดนี้ได้ฝันไหม
วันนี้วันนี้
ฝันฝันยังฝันยังบอกบอกด้วยฝันว่าไง
ฝัน อ้าวบัวได้เลขเดียวกันเลยเหรอ
เอ้าไหน
เลขอะไร หกสองสาม
สองสามเอาสามกับแปดก็คล้ายๆกัน
วันนี้ก็ฝันนะ
ฝันว่าอะไรครับ
เออ ได้ฝันจริงๆแล้วฝันได้ อะไรนะ เออ แปด เอ้ย เดี๋ยวนะ ห้าเจ็ดแปดที่ที่ตัวเองฝันได้อะนะ
ห้าเจ็ดแปด อ๋อฝันได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อฝันได้ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด ก็เลยชอบนะ แต่ว่ามันก็
อืม
ชอบเลขเก่า แต่ไม่คิดว่าจะมาจับได้เลขสองแปดแต่ห้าเจ็ดแปดมันก็เลขเก่านะเพราะเลขเก่ามันออกห้าแปดเนาะ
อ๋อห้าเจ็ดแปดอืมใช่ใช่
เออหนูก็ฝันได้ห้าเจ็ดแปด
อืมฝันเขาฝันยังไงเขาห้าเจ็ดแปดเขามามีคนมาบอกหรือว่ายังไง
มันก็ ไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันได้เลข <laughs> เมื่อ
รู้ว่าได้เลข
ใช่
ห้าเจ็ดแปดเลย
เออเหมือน
อ๋อ
เหมือนงวดที่แล้วแล้วเลขห้าแปดจะซื้อตามหาซื้อซื้อไม่ได้งั้นงวดนี้ก็เลยมาฝันซ้ำอีก
อืม อืม มาฝันซ้ำอีก
เออแต่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ไงหนูไม่ได้ซื้อใต้ดิน
อืม จะซื้อลอตเตอรี่
มันหาไม่ได้ก็เลยไม่ได้ซื้ออ้าวออกห้าแปดจริง
อ๋อ หาไม่ได้
ๆ ด้วย
<laughs> เอางวดนี้ขอให้ปังๆขอให้รวยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ถูกหวยเด้อ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม